แค่กดมุมหนึ่งให้มันหมุนปุ๊บ จากที่มันแคบแคบแคบมันขยายเต็มจอแบบสะใจจริงๆเลยครับ สวัสดีครับ บอลจาก Bond Tech Life นะครับ ปกติเนี่ยผมก็จะรีวิวเรื่องเครื่องเสียงเรื่องลำโพงนะครับ แล้วก็ล่าสุดผมได้รีวิวเจ้าตัว Tesla Long Range ไป แต่วันนี้เป็นครั้งแรกเลยของ Bond Tech Life ที่จะมารีวิวทีวีนั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้มันก็คือตัว Samsung NEO QLED นะครับ รุ่น คิว เอ็น เก้าศูนย์ บี นั่นเอง ซึ่งรุ่นนี้ก็คือรุ่น ห้าสิบห้า นิ้ว มันก็จะมีฟังก์ชันบางอย่างที่ต้องเป็นรุ่นนี้เท่านั้น ไซส์นี้เท่านั้นที่ทำได้ดีที่สุด เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีฟังก์ชันอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นเลยครับ เรามาพูดถึงเรื่องดีไซน์ของรุ่นนี้กันนะครับ จริงๆเขาต้องบอกว่าเขาดีไซน์มาด้วยคอนเซปต์ของ Neo Slim Design หมายถึงอะไร นั่นหมายถึงว่าขอบที่บางเฉียบจริงๆเลย ถ้าเนี่ยมองจากกล้องมานะครับ จะเห็นว่ามันคือกระจกแผ่นใหญ่แผ่นหนึ่ง แล้วก็ขอบมันบางจริงๆ และที่สำคัญคือมันบางเสมอกันทุกด้าน และอันนี้คือส่วนตัวนะ สิ่งที่ผมชอบเลยคือ การไม่ยัดเยียดแบรนด์ เรารู้อยู่แล้วแหละ เราใช้แบรนด์ Samsung ซึ่งเขาให้มาเล็กๆ ถ้าเทียบกับทีวีรุ่นเก่าๆ หรือรุ่นที่ไม่ทันสมัยมากเนี่ย ก็จะเห็นว่าขอบล่างขอบบนเขาก็อาจจะหนา หรือมีติ่งออกมาเพื่อใส่โลโก้ แต่ตัวนี้เป็นดีไซน์ที่ดูล้ำทันสมัย เสมือนกับว่าเวลาเราดูมาเนี่ยเราจะเห็นกระจกแผ่นใหญ่ แล้วก็ได้รับคอนเทนต์เต็มๆเข้าตาไม่มีอะไรมากวนสายตา ส่วนที่สองของการดีไซน์นะครับที่ผมชอบมากส่วนหนึ่งก็คือเจ้าตัวรีโมทนี่เองที่อยู่ในมือผมจะสังเกตว่ามันมีความกระชับความกระทัดรัดพอสมควรเลยไม่เทอะทะนะครับ และที่สำคัญเนี่ยความฉลาดของการออกแบบ หรือจะเรียกว่ารักโลกก็ได้ก็คือเราบอกลาพวกถ่านใช้แล้วทิ้งได้เลย เพราะอะไรเพราะเขาใช้ระบบโซลาร์เซลล์นั่นเอง ลองนึกถึงเครื่องคิดเลขของเราครับที่วางอยู่บนโต๊ะเนี่ยก็คือแทบไม่ต้องใส่ถ่านเพราะใช้พลังงานจากแสงในห้องเราหรือแสงอาทิตย์ก็แล้วแต่เป็นตัวชาร์จรีโมทนั่นเอง แต่ถ้าสมมติไม่ทันใจจริงๆ เขาก็ให้ ยู เอส บี มาด้วย ซึ่งให้เป็น ยู เอส บี ซี นะครับ ก็เป็นความทันสมัยแล้วก็อะไรที่เราชาร์จโทรศัพท์เราอยู่แล้วนะครับ ก็เสียบชาร์จได้เลย และที่สำคัญเนี่ยปกติรีโมทของค่ายหลายๆค่ายนะครับ หรือรุ่นเก่าๆเนี่ยก็จะเป็นเห็นแค่ปุ่ม Netflix นะครับ เข้าไปดู Netflix แบบเร็วๆ แต่อันนี้เขาให้ Disney Plus มาด้วย ซึ่งทันสมัย in trend มากๆเลยครับ ถ้าพูดถึงเรื่องสเปคหรือเทคโนโลยีนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องมาดูไอ้ตัวสมองของมันก็คือเจ้าตัวชิปประมวลผล ซึ่งตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวชิปประมวลผล Neo Quantum Processor สี่ เค และพ่วงมาด้วย เอ ไอ คำที่มี เอ ไอ เนี่ยนั่นหมายถึงว่ามันมีความฉลาดในการประมวลผลในการ upscale นะครับ ถึงแม้เราจะดูคอนเทนต์ที่ไม่ใช่แบบแบบ สี่ เค จริงๆ อาจจะเป็น YouTube แค่ Full เอช ดี มันก็สามารถ upscale ทำให้ภาพดูละเอียดขึ้นดูเสมือนกับว่าเป็นภาพ โฟร์ เค นั่นเองนะครับ รวมถึง speed ที่ลื่นไหลเนี่ยไม่ว่าผมเลือกอะไรนะกดกดมันปึ๊บปึ๊บปึ๊บตอบสนองได้ไวมากเลยนะครับ โดยเฉพาะรุ่นนี้ที่เป็น ห้าสิบห้า นิ้ว มันจะเป็น เอช ดี อาร์ สามสิบสอง เอ็กซ์ นะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่ต่ำกว่านี้ สี่สิบสาม นิ้วหรือ ห้าสิบ นิ้ว มันจะได้ เอช ดี อาร์ ยี่สิบสี่ เอ็กซ์ นั่นหมายถึงรุ่นนี้ที่เป็นรุ่นพี่ขึ้นมานะครับ มันจะได้ความสว่างที่สว่างกว่าเดิม ความมืดที่มืดสนิทกว่าเดิมนะครับ ถ้าพูดรวมๆก็คือทำให้ภาพที่เราได้เห็นเนี่ยมันสมจริง มันมีมิติมากขึ้น มันสวยมากขึ้นนั่นเอง สรุปสิ่งที่จะได้จากเทคโนโลยีทั้งหลายที่ผมพูดมานี้นะครับ ก็คือที่เราจับต้องได้เลยคือสีที่มีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ สีที่เต็มอิ่ม ความแม่นยำ แล้วก็มีความลุ่มลึกของสีและภาพ รวมถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็สามารถเห็นได้แบบชัดเจนมากๆเลย นั่นคือ benefit จริงๆที่เราจะได้จากเทคโนโลยีทั้งหลายที่ Samsung ให้มานั่นเอง และสำหรับสาย gaming นะครับ เจ้ารุ่นนี้ก็ยังมี Gaming Mode นั่นหมายถึง refresh rate ที่ทำได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ถึงแม้จะมีหน้าจอใหญ่ถึง ห้าสิบห้า นิ้วนั่นเอง หมายถึงว่าภาพมันจะไม่ฉีก ไม่กระตุก ไม่สะดุด ลื่นไหลสุดๆ ไม่เชื่อก็ลองดูเอาเองครับ ส่วนเรื่องเสียงนะครับ เนี่ยจากที่ผมนั่งฟังอยู่ คือเครื่องนี้มันรองรับ Dolby Atmos ซึ่งก็เป็นระบบเสียงที่ล้ำที่สุดนะตอนนี้ที่สามารถเข้ามาอยู่ในบ้านของคุณได้นะครับ ต้องบอกว่าปกติผมก็จะรีวิวเครื่องเสียงเนาะ ผมก็จะรู้ว่า Dolby Atmos ทำได้ถึงขนาดไหน กับทีวีแบบนี้ ความบางแบบนี้เนี่ย และตะกี้ฉากที่เป็นเกม มันมีเสียงที่มาจากรอบข้างจริงๆ คนวิ่งจากตรงนี้ หรือว่าเครื่องบินบินมาจากมุมนู้นเนี่ย ถือว่าทำได้สมจริง แล้วก็ได้ความเป็นมิติของ Atmos ที่มาจากรอบทิศทางจริงๆ ถ้าจะสรุปเรื่องเสียงนะครับ ผมมองว่าเนี่ยทีวีที่บางขนาดนี้เนาะ แล้วก็ได้มิติเสียงรอบทิศทาง แล้วก็ทำออกมาได้ความใส ความแน่นขนาดนี้ ผมถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับ สำหรับระบบปฏิบัติการนะครับ เจ้าตัวนี้เราก็จะมากับระบบ Tizen โอ เอส เวอร์ชันล่าสุดนั่นเอง Tizen ก็จะเป็นอะไรที่เป็นลิขสิทธิ์ของ Samsung โดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับ มันก็จะมากับ เอ่อ Bixby นะครับ และ SmartThings ซึ่งตัวนี้มันก็กลายเป็น Smart Home Hub เราสามารถมี Multi View สามารถเห็นอุปกรณ์ Smart Home อุปกรณ์อัจฉริยะทั้งหลายของเราเนี่ยอยู่บนจอเดียวกันเลย สะดวกสบายมากๆเลยครับ อันนี้เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมรักสุดๆเลยครับ ก็คือมัน auto rotate แล้วมัน sync กับโทรศัพท์เรา ผมใช้ตัว Samsung โฟร์ โฟร์ อยู่นะครับ ซึ่งมัน cast ง่ายมากเลย แค่ต่อวง Wi-Fi เดียวกัน และปัดลงมาเนี่ยมันก็จะมี Smart View เนาะผมก็เลือกทีวี มันก็ sync กันเลย ซึ่งเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยผมสามารถปรับหน้าจอมันนะครับอ่ะ เนี่ยฮะมันก็มาตามที่เราดูเลยไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือถ้าเป็นแนวตั้งก็คือ TikTok นั่นเอง เวลาเราดู Reel หรือดู Portrait เนี่ยมันก็สามารถปรับตามคอนเทนต์ที่อยู่บนหน้าจอของเรา อีกการใช้งานที่สะดวกสบายมากๆนะครับ ก็คือสมมุติว่าเราดูพวกคอนเทนต์บนโซเชียลมีเดียทั้งหลายเนี่ยครับที่มันเป็นแนวตั้งเนาะผมจะทำให้ดูว่าเนี่ย แค่กดมุมหนึ่งให้มันหมุนปุ๊บ แล้วเดี๋ยวเราดูอะไรจะเกิดขึ้น จากที่มันแคบแคบแคบ มันรู้ทันทีเลยว่าเราเปลี่ยนแล้วมันขยายเต็มจอแบบสะใจจริงๆเลยครับ นี่นี่เป็นอีกเคสหนึ่งที่สุดยอดมาก ในการสรุปการรีวิวทีวีรุ่นนี้นะครับ ผมว่ามันได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์นะครับที่มีความบางเฉียบ สอง คือได้ภาพและเสียงที่เป็นเทคโนโลยีรุ่นใหม่ของทาง Samsung นะครับ รวมถึงอันสุดท้ายเป็นจุดเด็ดจุดขายของเขาเลยก็คือเรื่องเปลี่ยนมุมมองทั้งหลายกับ Accessory ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันเหมาะกับการเสพสื่อหรือ consume สื่อยุคใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ YouTube Short หรือจะเป็น TikTok ซึ่งมันเป็นแนวตั้งซะเยอะนะครับ หรือแม้กระทั่งถ้าเรามีมือถือเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อจะเป็นการ browse รูป หรืออะไรก็แล้วแต่บนจอเราแบบสะดวกสบาย สอดคล้องกับการใช้ชีวิตในยุคนี้ได้อย่างลงตัวเลยครับ สำหรับคนที่ชอบรีวิวล้ำๆสไตล์บอนก็ติดตามผมได้ที่ YouTube Facebook TikTok ภายใต้ชื่อ Bond Tech Life